ที่นี่เทียบเท่าสึนามิ อันนี้เป็นอีกเหตุการณ์ในประเทศไทยที่เกิดขึ้นก็คืออุทกภัยถ้ำผาชม ซึ่งมีดินโคลนสูง 4 เมตร
น้ำตาไหลเลยหมดโตเลย ของหามาเป็นชีวิตไปกับน้ำหมดเลย ไม่เหลือสักอย่าง
มาหันบ้านสภาพบ้านก็กินข้าวก็มาล้ำนอนก็มาม่วน
จากอิทธิพลของพายุยางิ ทำให้เกิดฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม ในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงราย ผู้คนได้รับผลกระทบอย่างหนัก ชีวิตตกอยู่ในความยากลำบาก
อำเภอที่เสียหายเยอะที่สุดเนี่ยน่าจะอำเภอแม่สายนะฮะรองลงมาก็คืออำเภอเมืองแม่สายก็จะเป็นที่ติดชายแดนติดน้ำลำน้ำสายทั้งหมดนะฮะ
จิตอาสาฉือจี้ระดมกำลัง เดินทางลงพื้นที่สำรวจความเสียหายใน 4 พื้นที่ ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่สาย และอำเภอเวียงแก่น
因为这边其实在河边，那河边呢，刚好就是水冲过来的时候，他们把他们的地也全部都冲走了，所以房子是直接往水里沉。
ร่องรอยความเสียหายยังคงปรากฏอยู่ให้เห็น ระหว่างการสำรวจมีทั้งสายฝนโปรยปราย สลับกับแสงแดดที่ร้อนอบอ้าว เส้นทางที่เต็มไปด้วยดินโคลน แต่กลับไม่เคยเป็นอุปสรรค
น้ำพามาแล้วก็ไม้มันก็มาคาอยู่เนี่ยหลังนี้ก็อยู่ได้เฉพาะชั้นสองชั้นสาม
รับฟังเสียงจากใจของชาวบ้าน ส่งมอบความห่วงใย นำข้อมูลมาวางแผนฟื้นฟู ช่วยเหลือตามความเป็นจริง
ให้กำลังใจ สู้ๆค่ะเดี๋ยวเรามาอีกนะ
ขณะเดียวกัน จิตอาสาอีกกลุ่มก็จัดเตรียมสิ่งของอย่างขมักเขม้น เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งของบรรเทาทุกข์แต่ละชิ้นจะได้รับการบรรจุอย่างพิถีพิถัน และส่งมอบถึงมือผู้ประสบภัยอย่างรวดเร็ว ถนนหนทางเต็มไปด้วยโคลนตม และน้ำที่ยังท่วมขัง จิตอาสาฉือจี้เร่งรุดเดินทางเข้าพื้นที่ มอบสิ่งของจำเป็น ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบมากกว่า 500 ครอบครัว
เรามาให้กำลังใจค่ะให้กำลังใจค่ะ
ถึงแม้เราจะไม่รู้จักหรือไม่เจอกัน แต่ก็ยังรักพวกเราที่จะมาช่วยเหลือ พวกเราก็รักพวกคุณค่ะ
จิตอาสาฉือจี้ดำเนินการมอบเงินเยียวยาและผ้าห่ม ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ทั้งในอำเภอเมือง อำเภอแม่สาย อำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอเวียงแก่น มากกว่า 2,400 ครอบครัว บรรเทาความเดือดร้อน ฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่
无论身处何方，大家都能感受到这一份的温暖。
มูลนิธิฉือจี้มูลนิธิ
ในนามของคนเชียงรายก็ต้องขอบพระคุณมากๆ ไม่ใช่ว่าเฉพาะปัจจัยเราได้รับผ้าห่ม ซึ่งผ้าห่มนี้มีความหมายก็ตรงที่ว่าผ้าห่มรีไซเคิลส่งมาจากไต้หวัน
ความรักเราอบอุ่นให้กับบ้านค่ะ
เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนที่จะกลับเข้าไปสู้ กับ บ้านเรือนที่เสียหายบางคนก็เสียหายไปทั้งหลัง
อันไหนจะทิ้งได้ก็ทิ้งไป ต่อไปนี้ก็เริ่มเลขหนึ่งใหม่
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่มีงานจะทำไม่มีเงินจะใช้ที่มูลนิธิมาให้เงินสินน้ำใจให้กำลังใจวันนี้ ถือว่าเป็นเงินมากแล้วนะครับ
ต้องขอบคุณที่มาช่วยเหลือมากๆเลยค่ะ ก็จะเอาทำซ่อมแซมที่มันซ่อมแซมได้
เพราะว่า หน่วยงานต่างๆเห็นความทุกข์ของเรา ก็ได้เข้ามาช่วยหยิบยื่นมาให้เรา ก็มีความสุขแล้วก็ภูมิใจ
สองตายายอาศัยอยู่ตามลำพัง จิตอาสาฉือจี้ไม่เพียงมอบเงินเยียวยา ซ่อมแซมบ้านที่เสียหาย ยังนำความรักความอบอุ่นมามอบให้
ถ้ามันจะมีเมตตาต้องไปทำว่าซ่อมบ้านนะซ่อมบ้านนะหลังคานะ
อาศัยจิตวิญญาณ เจ็บที่กายเขา ปวดที่ใจเรา กระตุ้นการสืบสานวัฏจักรแห่งความดี
ใช้ผ้าห่มต้องคิดถึงเรานะครับ
คิดถึงจังเลย
ภาพความทุ่มเทของจิตอาสาฉือจี้ ช่วยสาดแสงอันอบอุ่น บนเส้นทางแห่งการฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ ให้กับหลายครอบครัว นำพาความกล้าและพลัง มาสู่จิตใจผู้ประสบภัย เพื่อร่วมมือฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันต่อไป